สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 20 มกราคมนะคะ เป็นรับคืนเสื้อแขนสั้นสีขาวจำนวน 130 ตัวจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดสาขาภูเก็ตนะคะ อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขายเลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 ต่อมาเราจะมาที่เมนูหลักนะคะ เราจะมาที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ กดไปที่ Workflow แล้วไปที่ใบลดหนี้สินค้า SCSM นะคะ แล้วเราเลือก 1.5 ใบลดหนี้ขายเชื่อนะคะ เล่มเอกสารเราจะได้เป็น 0001 ใบลดหนี้ค่าสินค้าเงินเชื่อนะคะ กดโอเคค่ะ มาที่หน้าจอนี้ก็จะไม่มีรายการใดๆ กด F3 เพิ่มนะคะ เลขที่กับเลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่นะคะ ให้ระบบรันเองเพื่อเช็คความถูกต้องนะคะ มาที่วันที่นะคะ วันที่ของรายการนี้คือ 20/01/58 ค่ะ แล้วก็เดือนปีที่ยื่นภาษีจะระบุให้เป็นเดือน 1 2015 ให้เรากดโอเคนะคะ รหัสลูกค้าให้เรากดจุดแล้วก็ Enter นะคะ ในที่นี้เรารับคืนจากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาสาขาภูเก็ตนะคะ สาขาภูเก็ตกดเลือกนะคะ ยอดชำระหนี้ของเราจะอยู่ที่ขณะนี้คือ 194,205 บาท กดโอเคนะคะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี กด Yes นะคะ แล้วก็มาที่ค้นหาเอกสารอ้างอิงเปลี่ยนจาก N เป็น Y นะคะ แล้วก็มาที่เลขที่ภายในกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ ในที่นี้เราใช้ของเลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 นะคะ ของวันที่ 14 มกราคม 58 แล้วกดเลือกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะคะ กดโอเคเสร็จแล้ว ใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร SI นะคะ ต้องการลดจำนวน ในที่นี้เราต้องการลดจำนวนสินค้าด้วยนะคะ เราเลยต้องกด yes นะคะ เราจะทำการรับคืนคือเสื้อแขนสั้นสีขาวอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น กางเกงขาสั้นเราไม่ได้รับคืน เราก็ลบสินค้าตัวนี้ออกได้เลยนะคะ โดยการกด F3 นะคะ ก็จะเหลือแค่เสื้อแขนสั้นสีขาวตัวเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็จะเหลือสินค้าตัวเดียว แล้วก็ไปกดที่ F10 บันทึกได้เลยนะคะ ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้วกด F10 นะคะ สินค้าก็ระบบก็จะขึ้นลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ SD 58010003 วันที่ 20 มกราคม 58 นะคะ ก็จะเป็นของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา เซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะคะ ก็รหัสบัญชี ก็จะเป็น 41103 ชื่อบัญชีก็คือสินค้ารับคืนและส่วนลด จำนวนเงินด้านเดบิตก็คือ 71,500 นะคะ ส่วนภาษีขายรหัสบัญชีคือ 201104 จำนวนเงินจะอยู่ด้านเดบิตนะคะ คือ 5,505 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาคือลูกหนี้การค้า รหัสบัญชีคือ 101303 จำนวนเงินจะอยู่ด้านเครดิตคือ 76,505 บาท จะเห็นว่ายอดรวมทั้งสองฝั่งด้านเดบิตและเครดิตเท่ากันนะคะ แล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยนะคะ ระบบจะถามว่าเราต้องการพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้เราจะพิมพ์นะคะ ให้กด yes ค่ะ พิมพ์ออกทางด้านจอภาพนะคะ แล้วก็ปริ้นนะคะ รอสักครู่ค่ะ มาแล้วนะคะ รายละเอียดของใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี ก็ของวันที่ 20 มกราคม 58 ก็เป็นดังนี้นะคะ คือสินค้าที่รับคืนคือเสื้อแขนสั้นสีขาวจำนวน 130 ตัวนะคะ รายละเอียดโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปกด Escape เพื่อออกนะคะ ยกเลิกทันทีให้เรากด Yes นะคะ มาที่หน้าจอนี้เราไม่บันทึกรายการใดๆเพิ่มแล้ว ให้เรากด Escape ออกนะคะ แล้วระบบก็จะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ ให้เรากด Yes นะคะ จะเห็นว่าระบบจะมาที่หน้านี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่ามี1รายการนะคะ เลขที่อ้างอิงคือ SM0001/0000001 นะคะ ของวันที่ 20/0158 ถ้าเราไม่ต้องการบันทึกแล้วเราก็ Escape ออกได้เลยนะคะ แล้วก็กด Cancel ค่ะ รายการค้าของวันที่ 20 มกราคมถือว่าจบแล้วนะคะ